แต่อีกมุมหนึ่งนะคะ หลายๆคนไม่เข้าใจ มุมที่สองเนี่ยค่ะ คือคุณแม่ที่เสียลูกจากการแท้งไปเนี่ย มักจะนะคะ มักจะรู้สึกผิดและโทษว่าฉันเอง
อืม
ฉันไม่น่าเลย วันนั้นฉันลุกไปกวาดบ้านทำไม เอ่อฉัน
ค่ะ
ฉัน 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 เนี่ยนี่คือการโทษตัวเอง
อืมค่ะ อา เหมือนคุณแม่ท่านนี้เลย
นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า เอ่อ คนที่จะปลอบใจเนี่ยไม่เข้าใจนะ แล้วบอก เออ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกนะคะ คือยิ่งผู้ปลอบใจดีดีเหลือเกินเนี่ย ดีมาก คุณสมมติคุณพ่อไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่
อา
เดี๋ยวเรามีใหม่ได้เลยคืออู้
ๆอืม
คุณสามีดีเหลือเกิน คุณแม่ท่านนี้อาจจะยิ่งเหมือนเอามีดกรีดแทงตัวเองแล้ว
อา
ฉันผิดเอง ฉันผิดเอง ฉันไม่น่าทำอย่างนี้ ฉันผิดเอง ทำไมฉันรักษาลูกไม่ได้แบบนี้ค่ะ
โอ้โฮแล้วอย่างงี้จะทำยังไงอะสิคะ
เพราะฉะนั้นมันสองเด้งนะ มันสองเด้งนะเราต้องแยกให้ออกกันนะว่า
ค่ะ
เอ่อ เขาซึมเศร้าเพราะว่าหนึ่งเขาเสียใจจริงๆเพราะเสียลูก
ค่ะ
กับสองเขาบวกความรู้สึกผิดลงไปด้วย
อา
คือจริงๆ เอ่อ เวลามีการสูญเสียนะคะ เอ่อ คำพูดที่ปลอบใจที่ดีที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นคำพูดที่ เอ่อ ทำให้เขาเนี่ยกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น คือแค่ยอมรับ แล้วไม่ต้องอธิบายเหตุผลชักแม่น้ำทั้งห้านะคะ ยิ่งพูดมากยิ่ง
อืมๆ
ยิ่ง ยิ่งทำให้คิดมากประสาทเสียไปนะคะ
อือ ๆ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 
เอ่อ ก็แค่ยอมรับแห่งความเป็นจริงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำพูดที่น่าจะปลอบก็คือว่า ไม่เป็นไรนะ
อืม
เสียดายจังเลยที่ลูกเขาไม่ได้มาอยู่กับเรา นะแต่พ่อเชื่อว่าอีกไม่นานลูกก็จะกลับมาอยู่กับเราอีก
อืม
แล้วคราวนี้เขาจะเป็นเด็กที่แข็งแรง
ค่ะ
เนี่ย คือ คือ คือดึงให้มาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เท่านั้นเองนะ ให้รู้ว่าแบบ เฮ้ย มันคนเรามันแท้งได้อะ
ค่ะ
มันแท้งได้แล้วก็สามารถมีใหม่ได้นะคะ
อืม
แล้วสมมติกรณี เอ่อ ที่ถามมาเนี่ยคือภรรยามีลูกยากอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เอ่อ คุณพ่ออาจจะปลอบใจว่า เอ่อ ไม่เป็นไร วิทยาการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยก้าวหน้ามากนะ และพ่อเชื่อว่าถ้าจิตของพ่อและจิตของแม่เราเชื่อมกันนะ บุญกุศลที่เราทำมาทั้งคู่ วันข้างหน้าเราจะมีลูกได้ใหม่แน่นอน เนี่ยคือพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ย คือเขาก็จะกลับมาโอเค